สบายดี สบายดีพี่น้อง หน้าเต็มจอมาอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้วันเสาร์เนาะ เป็นวันพักผ่อนหมู่เจ้า ประมาณ 2 อาทิตย์ ที่ข่อยบ่ได้มาเบิ่งสวนพริกข่อยเลยพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสวนพริก 2 อาทิตย์ เดี๋ยวมาเบิ่งกันหมู่เจ้า บ่แม่นมันแห้งกรอบหมดแล้วบ่หือ ข่อยก็จักแม่นหยุ่งอีหยังเนาะ จักแม่นบ่ว่างอีหยังกะดักกะด้อ บ่ได้มาเหลียวเบิ่งสวนพริกสวนหยังเลย 2 อาทิตย์เต็มๆ อ่ะ มาเบิ่งกัน เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่าสวนพริก พริกข่อยมันบ่ได้น้ำได้ใน มันคือสิบ่ใหญ่ คือสิบ่ได้หมากได้ผลดอกหมู่เจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นใด เดี๋ยวทักทายคุณยายก่อน เพราะว่ามาเฮ็ดสวนอยู่บ้านคุณยายเนาะ เดี๋ยวทักทายก่อน บ้านคุณยายที่เฮ็ดงานนำลาวนี่แหละ ค่อยไปสวนกันหมู่เจ้า มาเบิ่งความแห้งแล้งของดินเนาะหมู่เจ้า ข่อยบ่ได้มา 2 อาทิตย์ หญ้าก็ขึ้นพอหญ้า โอ้ย แห้งขนาด แห้งโค้งแห้งกรอบเลยพี่น้องเอ้ย แต่มะเขือเล่นกำลังใหญ่เนาะหมู่เจ้า บ่ได้มาดูแล ที่สำคัญ แตงกวาข่อยก็กำลังขึ้น แต่หมากบ่สมบูรณ์หมู่เจ้า ด้วยความที่ว่าบ่ได้มารดน้ำตั้ง 2 อาทิตย์เนาะ ลูกนี้สงสัยต้องได้เก็บมื้อนี้แหละหมู่เจ้า เนี่ย ด้วยความที่ว่าเนาะ แตงกวาข่อยก็บ่ค่อยสมบูรณ์แบบ เพราะว่าข่อยบ่ได้มา 2 อาทิตย์พี่น้องเอ้ย ดูดินดอนตอนหญ้า ดินนี่ก็แห้งกรอบปานหยังพี่น้องเอ้ย 2 อาทิตย์ ยังดีแต่ว่าบ่ตายเนาะ รอดอยู่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งหมากพริกกัน สวนพริกเนาะ กะต้นบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่กะออกหมากให้ข่อยอยู่ กะดกบ่กะบ่ดกเนาะ เพราะว่ามันมีอยู่แค่ตรงปลาย ดอกสงสัยกะคือสิมีอยู่ แต่อาจจะร่วง เพราะว่า 2 อาทิตย์ที่บ่ได้มาเยี่ยมมายามเนาะหมู่เจ้าเนาะ กะแห้งกรอบประมาณนี้ ดินก็ได้เนาะ หมู่เจ้าเอ้ย พริกนี่คือพริกสายพันธุ์อิตาลีเนาะ มันบ่คือพันธุ์บ้านเฮา คือสายพันธุ์นี้เขาสิต้นบ่ใหญ่บ่ หรือเป็นเพราะว่าข่อยดูแลได้บ่ดีเนาะ นี่ก็กำลังรดน้ำแตงกวาอยู่หมู่เจ้า ปล่อยให้มัน ด้วยความที่บ่ได้มา 2 อาทิตย์ กะว่าสิให้น้ำแบบเจืองนองไปเลยว่ะ ปล่อยไปแบบตามนั่นเลย นี่เนาะ มีหมู่เจ้า มันกะดกอยู่นะ แต่ว่าต้นมันบ่ใหญ่ เฮาก็บ่ฮู้ว่า เพราะว่าพริกนี่มันคือสายพันธุ์อิตาลีเนาะหมู่เจ้า เพราะว่าหมากมันจะเป็นอยู่แต่ในจอมเนาะ มันสิเป็นอยู่ในจอมเป็นพั่วประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่หากว่าพริกบ้านเฮาเนาะ สายพันธุ์บ้านเฮามันก็สิประมาณนี้ นี่คือต้นสายพันธุ์บ้านเฮา หมากมันจะเป็นตามกิ่งตามก้านตามนู่นนี่นั่นเนาะหมู่เจ้า อันนี้คือพริกบ้านเฮา แต่พริกสายพันธุ์อิตาลีนี่สิมาเป็นเอาอยู่แต่ในเทิงๆยอดของต้นพริกเนาะหมู่เจ้า อย่างเช่นนี่ ทุกต้นเลย ข่อยกะสั่งซื้อเขาแรกๆเนาะ ซื้อพริกแห้ง สั่งซื้อมาจากอิตาลีเนาะ เขาก็ส่งมาให้ ก็เลยเอาในพริกแห้งนั่นแหละมาหว่านหมู่เจ้า เฮ็ดเบี้ยพันธุ์เนาะ ข่อยก็บ่ฮู้ว่าต้นมันแหละอิหยังมันเป็นแบบใด ข่อยก็สั่งซื้อพันธุ์ของไทยมานำ นี่คือพันธุ์ของไทย มันสิแตกต่างในการออกหมากออกผลเนาะหมู่เจ้า ข้อแตกต่างกับของพันธุ์ทางบ้านเฮาเนาะ มันสิออกทั่วไปเลย และมันสิมีกิ่งมีก้านหลายกว่าสายพันธุ์อิตาลี มันสิแตกกิ่งหลายกว่า กะมีผสมผสมกันหมู่เจ้า พริกอิตาลีกะเผ็ดอยู่พี่น้อง กะเผ็ดอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ว่าข่อยบ่ได้มาให้น้ำให้หยังหมู่เจ้า มันก็ขึ้นแต่บ่สมบูรณ์แบบเนาะ เบิ่งหมากมัน นี่ก็คือหมากที่บ่สมบูรณ์แบบ หมากพริกที่บ่สมบูรณ์แบบ แต่ถามว่าดกบ่ กะดกอยู่หมู่เจ้า หากดกเฉพาะปลายๆเนาะ นี่คืออย่างที่เห็นนี่ คืออย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนี่ ดกแต่ปลายๆ ส่วนอันนี้ก็คือมะเขือเทศเล็กเนาะ เขาสิเอิ้นว่า เมโทเชอรี่บ่ โทเมโทเชอรี่ ประมาณนี้เนาะ หมากน้อยๆ แซ่บๆ ออกหวานๆเนาะหมู่เจ้า กินนั่งกินเล่นๆ กินเป็นของหวานก็ได้ เอา บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิมาแบบนี้ มาแบบสั้นๆเนาะ ทักทายกัน สิเอามาให้เบิ่งให้ชมก็คือสวนพริกเนาะ อันนี้คือพริกพันธุ์บ้านเฮาเนาะ มันก็แตกต่างในวิธีการออกผล ส่วนอันนี้รู้สึกจะเหี่ยวเฉา เหมือนจะ ถ้าอีก 3 มื้อบ่มา ข้อยว่ามาอีกรอบสงสัยแห้งเหลือแต่ฮางเนาะหมู่เจ้าเนาะ แม้กระทั่งตะไคร้ข่อยก็ยังเหี่ยวเลย นี่บอกได้เลยว่า 2 อาทิตย์เนาะบ่ได้มา คือเหี่ยวแห้งขนาด ช่วงนี้แม่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังคือบ่ว่างขนาดนั้นเนาะ เอ้า โอเคเพื่อนๆพี่ๆ กะบ่มีหยังหลายมื้อนี้เนาะ ส่ำนี้แหละ มาให้เบิ่งให้ชมกันแค่นี้เนาะ หมู่เจ้า ท้ายนี้กะฝากเพื่อนๆพี่ๆเนาะ ที่เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมกะฝากติดตาม ฝากกดไลค์ให้ข่อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย กะบ่มีหยังหลายมื้อนี้เนาะ มาทักทายสั้นๆ เอาเป็นว่าท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆ และก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจเนาะ สัญญาและก็มั่นคงเราจะเป็นเพื่อนกันไปนานๆ ให้กำลังใจดูแลซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะท้ายนี้ก็บ๊ายบาย สบายดีหมดสุผู้สุคน ขอให้ทุกๆคนเนาะที่ได้เข้ามารับชมและบ่ได้รับชมก็ให้สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะ ขอให้มีความสุขและความเจริญ บ๊ายบาย